สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกรกฎหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนวันยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ขออภัยที่คลิปมาช้านะคะ ชาวราศีกรกฎเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหวานก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ ป่วยมาตั้งแต่มีนาแล้วก็ยาวมาเมษาเหมือนจะดีขึ้นแล้วก็แย่ลงเหมือนจะดีขึ้นแล้วก็แย่ลง แต่ว่าตอนนี้น่าจะดีขึ้นจริง ๆ จังๆ แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะกลับมาทำคลิปอย่างจริงจังด้วยเช่นกันเนาะโอเค มาเริ่มกัน ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้กลายเป็นก้อนหินไปแล้วหรือเปล่าเอ่ยไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน หลายท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่อยากจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองเนาะแล้วก็ไม่ต้องแสดงความรู้สึกอะไรออกมามากมายทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะสุขหรือจะทุกข์หรือจะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะอยากเก็บมันเอาไว้ในใจ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะสื่อสาร ไม่อยากจะอธิบายอะไรมากมายก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะหลายท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่พูดน้อย แต่เวลาต่อยก็อาจจะหนักมากนะคะ ก็ใจเย็นๆนะ หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกัน เจอกับคนรักที่เขาในช่วงนี้พูดน้อย ไม่ค่อยมีความอ่อนหวาน ไม่ค่อยมีความอ่อนโยนกับเรานะคะ บางทีไปถามไปจุกไปจิกอะไรเขาอาจจะจัดเรามาแล้วทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะโอเค ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานหลักเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ห้าดาบเหนื่อยแล้วใช่ไหมเราก็เลยเงียบไปดีกว่า บางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนปล่อยวางดีกว่านะคะ ใครอยากได้ก็เอาไปใครต้องการอะไรแล้วแต่เลยเนาะเพราะว่าห้าดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราได้ใช้ความพยายามของเราเต็มที่แล้วล่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนาะถ้ายังไม่เห็นคุณงามความดีกัน ถ้าไม่ต้องการกัน ถ้าไม่เห็นความดีของฉันงั้นพอดีกว่าถอยดีกว่านะคะ ก็คือยอมทิ้งดาบแล้วก็หายไปเลยบางท่านอาจจะอยู่ดีก็ถอยออกไปจากใครสักคนโดยที่เราเองก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ ในช่วงนี้มันเป็นกรอบไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นใครบางคนที่อยู่ดีในช่วงนี้เขาหายไปจากเรา แล้วเราเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะบางท่านก็อาจจะยังงงอยู่เลยนะคะ ว่าทำไมอยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไปเลย หรือไม่บางท่านถ้าพบเจอความสัมพันธ์ที่มีคู่แข่งเยอะเหลือเกิน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวจะต่อสู้แล้วก็ได้นะ จริงๆถ้าจากไพ่ใบนี้ถ้าคุณกำลังต่อสู้กับใครอยู่ บางทีการปล่อยวางอาจจะทำให้คุณสบายใจกว่าก็ได้ คือในช่วงเวลาที่คุณปล่อยคุณอาจจะรู้สึกแพ้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนเขาชนะเราไปแล้วอะแต่ไพ่ใบนี้คือคนที่ชนะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นชัยชนะที่แท้จริงก็ได้นะคะ หรือบางท่านถ้าเราต่อสู้เราได้ความรักครั้งนี้มา บางทีความรักนี้มันอาจจะไม่ทำให้เราสุขกายสบายใจขนาดนั้นก็ได้เนาะ ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ หลายท่านอาจจะถอยออกมาแล้วก็เฝ้าคอยสังเกตการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ อาจจะยังไม่ได้ไปแล้วไปรับแต่แค่เราหมดแรงหมดพลังไม่อยากจะลุกขึ้นมาพูดอะไรมากมายแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น5ดาบเอ่ย เด็กถือดาบนะคะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายเนาะหรือไม่เราอาจจะเคยพูดอะไรไปแล้วก็ได้นะคะเป็นไพ่เด็กถือดาบ7ไม้เท้านะคะ ดูจะต่อสู้อย่างหนักอยู่เหมือนกันนะ ส่วนลึกในจิตใจน่าจะอยากพยายามอยู่หรือเปล่าเอ่ยแต่บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันก็สุดแขนสุดขาเราแล้วเหมือนกันนะคะ อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน6ดาบ คิงถือดาบนะคะไพ่แวดล้อม เดิมๆเลยเนาะไพ่ใต้สำรับคุณ8ดาบนะคะบางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดอาจจะถูกใครบล็อกหรือปิดกั้นเราปิดใจกับเราไม่มาคุยกับเราทำให้เรารู้สึกเหมือนฉันทำอะไรไม่ได้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันบางท่านน่ะในช่วงนี้ หรือว่าก่อนอันนี้ก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีใครบางคนเขาถอยออกไปจากเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราอาจจะได้ใช้ความพยายามของเราไปแล้วแต่สุดท้ายก็เอากลับมาไม่ได้อยู่ดี บางท่านอาจจะ อยากพยายามแต่อย่างที่บอกแล้วเราเองก็อาจจะเหนื่อยเต็มทีแล้วเหมือนกันเนาะหรือไม่อาจจะเป็นเรานั่นแหละค่ะที่อยากจะถอยออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากความรู้สึกที่มันไม่ปลอดภัยความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัยเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วนะคะถามว่าสู้ต่อได้ไหมคงยังสู้ต่อได้แหละค่ะเป็นไพ่7ไม้เท้าเพราะว่าเราก็สู้มาจนชินแล้วเนาะแล้วราศีกรกฎเป็นไพ่หมายเลข7เราก็มีความอดทนค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าอารมณ์ของเราจะอ่อนไหวง่ายก็เถอะแต่ทีนี้เป็นไพ่6ดาบคือมันเป็นลักษณะของการไม่ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ความรู้สึกก็เหมือนยังถูกตามไปหลอกไปหลอนอยู่นะคะบางท่านในช่วงนี้ที่เรากำลังพยายามเงียบอยู่อาจจะเป็นการที่เราพยายามค่อยๆฮิวใจตัวเองขึ้นมาก็ได้เนาะแต่ไพ่ใต้สอบขึ้น8ดาบนะคะถ้าคุณไม่ถูกใครบล็อกก็อาจจะเป็นการที่คุณกำลังบล็อกตัวเองอยู่ก็ได้กำลังขังตัวเองอยู่นะขอนึงใบ5ดาบหน่อย5ดาบคืออะไรเอ่ย หรือไม่คนคนนั้นในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้เลยนะคะถามอะไรเขาไม่ได้เลยเขาไม่ตอบเลยหรือเขาก็ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับเราเลยเนาะ Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ The Devil ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาวอาจจะเป็นอาการที่เรารู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งแล้วหาทางออกไม่ได้นะคะ หรือไม่บางท่านในช่วงนี้ อาจจะมีความรู้สึกปั่นป่วนนะมันมีความ toxic อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ จากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะเหมือนหนึ่งคือเราเห็นทางออกแล้วแต่ว่าเรายังไปไหนไม่ได้ยังถูกมัดแขนมัดขาถูกรั้งเอาไว้ด้วยแรงเสน่หาอยู่นะคะหรือบางท่านเป็นใครบางคนที่เขากำลังพยายามจะเดินออกไปจากเราแต่เราไม่อยากให้เขาไปเลยอะ เรายังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่เรายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ยังพยายามรั้งสุดแขนสุดขาเพื่อให้เขายังอยู่กับเรา ไพ่ใต้สำรับไพ่ควีนถือถ้วยมันก็น่าจะมีความรู้สึกลำบากใจมานานพอสมควรแล้วเหมือนกันเนาะชาวราศีกรกฎเป็นความรักแบบไหนเอ่ยบางท่านอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่มีเรา 2-3 คนอยู่ในนั้นนะคะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่6เหรียญนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันอาจจะหนึ่งคือ ใครบางคนต้องการความรู้สึกจากเขาต้องการความเห็นใจจากเขาแต่ว่า คนที่ต้องการอาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็ได้แล้วเขาก็เหมือนมีคนที่เขาให้ความสนใจ อันดับ1อันดับ2หรือจะ3 4 5แล้วแต่นะคะแต่ว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นก็คือว่าเขาอะ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยใครบางคนอยู่เนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะละเลยใครบางคนอยู่ด้วยเช่นกันนะคะขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่ชู้สาวเสมอไปก็ได้นะบางทีคือหนึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่โฟกัสความรักมากกว่าครอบครัวโฟกัสความรักมากกว่างานอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรืออาจจะโฟกัสเรื่องงานมากกว่าความรักโฟกัสเรื่องครอบครัวมากกว่าความรักอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันคือจริงๆเราไม่ต้องพาไปในเชิงชู้สาวอย่างเดียวก็ได้ในการอ่านไพ่เนอะเพราะว่า นี่คือการอ่านโดยรวมนะคะแล้วก็ทุกความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีประเด็นในเรื่องชู้สาวจริงๆแต่บางคนอาจจะไม่ได้มีเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความยุติธรรมกับคู่ของเราด้วยนะไม่ใช่แบบ มันต้องเป็นชู้สาวแน่เลยอะไรเงี้ยใจเย็นๆก่อนนะคะเจ็ดดาบดูมีความละล้าละลังนะในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่มีความห่วงหน้าพะวงหลังนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกที่เคยถอดใจไปแล้วไม่อยากจะสู้แล้วไม่อยากจะพยายามแล้วแต่เอาเข้าจริงก็อาจจะยังมีความละล้าละลังหันไปหันมาหรืออาจจะยังดูลับๆล่อๆอยู่ก็ได้ในช่วงนี้ขอหนึ่งใบให้เจ็ดดาบหน่อยเจ็ดดาบคืออะไรเอ่ย6เหรียญเห็นไหมมันยังมีความอาลัยอาวรณ์อยู่นะคะยังมีความครึ่งครึ่งกลางๆยังมีความสนอกสนใจอยู่ในนั้นแต่ไพ่ใต้สำหรับเป็นไพ่ The World สถานการณ์หลายๆอย่างค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะคะมันมาถึงจุดที่ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ในตอนนี้ต่อให้ยังเสียดายความรู้สึกเดิมๆหรือบรรยากาศเดิมๆหรือสถานการณ์เดิมๆแต่มันอาจจะไปสู่จุดที่มันต้องเปลี่ยนได้แล้วก็ได้เนาะขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น7ดาบเอ่ย Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันในช่วงที่ผ่านมาเขาเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในถ้ำหรือเปล่าเอ่ยอาจจะไม่อยากออกมาพูดมาคุยกับใคร หรือว่าวุ่นวายกับใครมากนักนะคะ เป็นไพ่ Hermit อาจจะใช้ช่วงเวลานั้นในการทบทวนประมวลผลอะไรบางอย่างอยู่เงียบๆคนเดียวก็ได้9ดาบก็ดูจะเครียดอยู่นะคะ ตอนนี้8ถ้วยเอาเข้าไป แล้วก็ The Sun หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมาถึงจุดที่ต่างคนต่างเลือกที่จะเดินถอยออกมาจากสถานการณ์นี้หรือเปล่าเอ่ย เช่นหนึ่งคือคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็บรรยากาศไม่ค่อยดีไม่ปลอดภัยเนอะเพราะฉะนั้น พาตัวเองออกมาก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะเป็นไพ่6ดาบ แต่ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหนเราก็อาจจะยังมีความคิดถึงอยู่เนาะแล้วในขณะเดียวกันในฝั่งของเขาเขาเองก็อาจจะเหมือนคนที่ยังมีความละล้าหลังนะคะ ตัวอาจจะถอยออกมาแล้ว แต่ใจอาจจะยังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงอยู่เหมือนกันก็ได้ มีไพ่9ดาบเข้ามาด้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงภาวะเครียดดึกๆอาจจะนอนไม่หลับเนาะคือไพ่8ถ้วยคือไพ่ของคนที่หันหลังแล้วก็เดินจากไป ยอมตัดใจที่เมื่อสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการ ถ้ามันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ไม่เอาดีกว่าบางทีอาจจะมีความคาดหวังที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าความสัมพันธ์มันไต่ระดับไปไม่ถึงนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นการที่ถ้าเป็นคุณที่ถอยออกไปจากเขา เขาในตอนนี้ก็อาจจะเหมือนคนที่ยังมีความละล้าละลังอะไรอาวรณ์กับคุณอยู่ก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคนจริงๆ อาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถเลือกได้ขนาดนั้น หรือว่าถ้ามีเงื่อนไขอะไรบางอย่างก็อาจจะยังไม่สามารถเด็ดขาดได้ขนาดนั้นนะคะ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขานั่นแหละที่เป็นคนถอยออกไปจากคุณหวังว่าเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะเด็ดขาดกับความรู้สึกตัวเองด้วยเช่นกัน บางทีอาจจะเป็นการถอยไปตั้งหลักก่อนก็ได้ หรืออาจจะถอยไปเว้นช่วงให้ความรู้สึกหรือบรรยากาศหรือพักความรู้สึกตัวเองก่อนก็ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ Magician นะคะ เหมือนมีสถานการณ์ที่ยากลำบากระหว่างคุณกับเขาอยู่เนาะ แล้วอาจจะทำให้ ต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีนะคะ เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ The World บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู เป็นไพ่ Major Arcana หมดเลยนะคะ เป็นไพ่ที่เข้มข้นมากๆเลยเหมือนกันกับความรู้สึกที่มีเนาะ หลายท่านน่าจะผ่านมาหลายด่านแล้วเหมือนกันใช่ไหมเอ่ย จนในตอนนี้อาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันควรจะ พอได้แล้ว หลายท่านพยายามแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณพยายามหรือเขาพยายามก็แล้วแต่หรือต่างคนต่างพยายามก็แล้วแต่เป็นไพ่ Magician คือมันใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังมาถึงทางตันอยู่ดีเป็นไพ่ The World เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันอิ่มตัว แล้วก็ความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้มันมีไพ่ Strength กับไพ่ Temperance ขึ้นมาคือ หวั่นว่าอย่างที่ผมบอกแหละ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกถึงสถานการณ์นะมันไปถึงทางตันแล้ว แต่มันก็ ไม่สามารถจะ ทะลุออกไปได้ สุดท้ายมันก็เลยยังหันกลับมามอง สิ่งเก่าๆความรู้สึกเก่าๆบรรยากาศเดิมๆเป็นไพ่ Strength ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยนะมันยากเหมือนกันนะแต่ว่า ก็ยังมีความผูกพันอยู่นะคะยังมีความรู้สึกที่หมุนไปหมุนมาในความรู้สึกของกันและกันอยู่หลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันด้วยเนาะคนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวของคุณค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติศาสนาวัฒนธรรมอารมณ์อายุภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่างแต่ก็ตัดยากตัดเย็นนะคะตัดกันไม่ขาดสักที่มันยังมีแรงดูดซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็เป็นไพ่ Temperance ด้วยเขาในตอนนี้ก็น่าจะพยายามปรับสมดุลตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเหมือนยังปล่อยวางคุณไม่ได้เลยนะคะชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎบางท่านในช่วงนี้เงียบๆกันอยู่หวั่นว่าเขาเองก็น่าจะกำลังพยายาม balance จัดการตัวเองอยู่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะมีคนอื่นนะบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เรากับเขาสองคนนะคะอาจจะมีบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องบุคคลอื่นในที่นี้อาจจะเป็นในส่วนของชู้สาวหรืออาจจะพ่อแม่พี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงได้หมดเลยนะคะ ครอบครัวของคุณจะชอบเขาไหมเขาไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องนี้เลยนะคะชาวราศีกรกฎบางท่านถ้ามีปัญหาครอบครัวกันอยู่เช่นรู้จักกันสนิทสนมกลมเกลียวพาไปเจอพ่อเจอแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เป็นกังวลได้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะมีประเด็นเนาะบางทีทะเลาะกันแล้วครอบครัวก็รับรู้อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เขารู้สึกขาดความมั่นใจในจุดนี้ได้นะเขากำลังจะมานะคะอย่าให้มั่นใจว่ายังไงเขาก็จะมาอยู่นะคะความสัมพันธ์นี้การถอยในที่นี้อาจจะเป็นการถอยไปก่อนสักพักหนึ่งก็ได้เนาะ เขาบอกว่ารักคือคำตอบนะคะ ความสุขคือสิ่งสำคัญของเขานะ ในบางครั้งเขาก็สงสัยเหมือนกันนะว่าคุณแคร์เขาบ้างหรือเปล่านะคะชาวราศีกรกฎเขาอยากจะมีคุณนะคะ ให้ความชัดเจนบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์คลุมเครือเขาน่าจะต้องการความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้หรือบางท่านถ้าบรรยากาศมันขุ่นมัวมานานเขาก็อาจจะ ต้องการบรรยากาศที่มันสว่างกว่านี้นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงฉันต้องการเห็นอะไรให้มันชัดกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าคุณกับเขาอาจจะต้องช้าลงนะจริงๆบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมมานานอะ หวังว่าเขาเองก็ต้องการให้มันดีกว่านี้ด้วยเช่นกันเนาะจากจุดที่ dark ไปสู่จุดที่มันแบบสว่างมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องการเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะต้องช้าลงหน่อยเพราะบางทีรีบร้อนเกินไปมันอาจจะ ยังมีอุปสรรคอยู่ก็ได้นึกออกไหมเอ่ยถ้วยโอ้โหจริงๆเขาก็มีความรู้สึกนะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานานสานความสัมพันธ์กันมานานหรือคุยกันมานานแล้วรู้สึกว่ามันคือความรักเคยมีความรักเกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังรักอยู่นะคะเป็นไพ่ถ้วยยังมีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมายอยู่ความรู้สึกมันก็ยังมี passion อยู่ในนั้นนะคะยังมีความรู้สึกอยู่เนาะถึงแม้ว่าในบางทีมันจะมีความวูบวาบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่มันก็มีอยู่นะคะแต่บางท่านถ้าเพิ่งมาสานความสัมพันธ์กัน ก็อาจจะต้อง recheck ดีๆว่าปัญหาระหว่างเรากับเขามันคือเขามีประเด็นอะไรส่วนตัวของเขาหรือเปล่าจริงๆจากหน้าไพ่ที่เห็นนะหวานมองว่า เขาอาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแต่ถ้าถามว่ารู้สึกดีกับคุณไหมบอกว่าเขาก็รู้สึกดีแหละแต่ เขาอาจจะติดปัญหาส่วนตัวของตัวเขาก็ได้มาเลยมีผลกระทบมาถึงคุณเนาะ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่นะคะ มีไพ่พร้อมด้วยแต่เป็นไพ่เลขศูนย์นะเหมือนจะพร้อมแต่จริงๆอาจจะไม่ได้พร้อมอะไรเลยนะคะบางทีอาจจะคุยกันไว้เยอะแต่ว่าอาจจะทำได้ไม่ครบอย่างที่คุยกันก็ได้เพราะว่าเป็นไพ่เลขศูนย์มันเป็นลักษณะของการที่ทุกอย่างมันยังว่างเปล่าอยู่เนาะอาจจะเหมือนแบบอ่ะพรุ่งนี้ไปกินกาแฟกันนะก็แค่นั้นแต่ไปร้านไหนที่ไหนตรงไหนกี่โมงเวลาไหนไม่มีคำตอบอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะเป็นลักษณะงั้นก็คือแบบ ก็อยากไปนั่นแหละแต่ว่าไม่มี plan นะไม่มี plan เลยเพราะฉะนั้นก็เหมือน ร้านไหนก็เข้าร้านนั้นละกันกี่โมงก็ว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นประมาณนั้นเนาะแต่ไปด้วยไหมอยากไปด้วยไหมก็ยังอยากไปอยู่นะคะยังอยากไปด้วยกันอยู่ยังอยากจะไปกับความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ไม่มี plan บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรา 2-3 คนเช่นเขาอาจจะมีบุคคลอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากไปกับคุณไหมอยากมีคนในชีวิตไหมก็อยากมีแต่แล้วยังไงต่อก็ยังไม่รู้นะคะอาจจะเป็นประมาณนั้นเนาะ มีไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่สดชื่นกับคุณนะคะแต่อย่างที่บอกแหละว่ามันยังไม่มี plan นะเขาอาจจะ เหมือนว่าเขาอาจจะเหมือนคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับคนที่อยู่รอบตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นในสถานะไหนก็แล้วแต่เนาะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออาจจะมีความเป็นชู้สาวอยู่ก็ได้นะคะทีนี้ดูแนวโน้มกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างเอ่ยกับแนวโน้มพวกคุณเนาะ ขอดูแนวโน้มชาวราศีกรกฎกับคู่ของเขาหน่อยค่ะแนวโน้มพวกเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยขอ4ใบค่ะ สี่ไม้เท้านะคะบางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวหรือมี ใครที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้วก็ได้เนาะแต่จริงๆเป็นไพ่สี่ไม้เท้าในไพ่แนวโน้มเป็นไพ่ดีนะ หลายท่านที่สานความสัมพันธ์กันมานานจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะถ้าหันหน้ามาคุยกันดีๆน่าจะยังจูนกันได้อยู่เนาะ Judgment ค่ะโอ้มีไพ่ Judgment แล้วอะแสดงว่าสถานการณ์ที่น่าอึดอัดมันไม่ได้เกิดจากการบีบคั้นโดยโชคชะตาแล้วนะมันเกิดจากการที่ทำตัวเองหรือเปล่าเนาะบางทีพอปัญหามันสะสมสะสมสะสมมันกลายเป็นเหมือน มันอิ่มตัว แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆไพ่ judgment คือทุกอย่างมันอยู่ที่คุณกับเขาแล้วล่ะในตอนนี้มันไม่ได้ถูกบีบคั้นด้วยโชคชะตาแล้วนะคะ แต่จริงๆก็ต้องดูพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะบางคนถ้าพื้นดวงยังตกวินาศอยู่หรือว่ายังมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่ มันก็อาจจะ ยังได้รับผลกระทบอยู่ด้วยเช่นกันเนาะคือจริงๆแล้วหวานจะบอกว่าพื้นดวงอ่ะมันคืออันดับหนึ่งเลยในการกำหนดทิศทางชีวิตของเราดาวจรสำคัญไหมดาวจรก็สำคัญแต่ว่าอันดับหนึ่งคือดูพื้นดวงก่อนถ้าเป็นช่วงที่เราดวงตกอ่ะต่อให้ดาวจรจะเข้ามาทำให้เราดีขึ้นแค่ไหนก็แล้วแต่เหมือนเขาได้แค่โอบอุ้มเราไว้พอประมาณเท่าที่กำลังเขาจะมีได้อ่ะ ก็ดีกว่าไม่มีแหละก็ดีกว่าไม่มีแต่ว่าถ้าถามว่าจะแบบดีขึ้นจนแบบทะลุมิติเลยไหมมันค่อนข้างจะยากนะคะถ้าเป็นช่วงที่เราดวงตกแต่ถ้าเป็นช่วงที่เราดวงขึ้นอยู่อะแล้วมีดาวดีเข้ามาทำมุมกับเราหรือดาวจรเข้ามาอยู่ในราศีของเราทับลัคนาของเราอันนี้ก็ยิ่งพุ่งทะยานไปเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ดีของชีวิตแต่ว่าถ้าดวงเรายังไม่ดีต่อให้มีดาวจรเข้ามาก็อาจจะช่วยเราได้บ้างแต่อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นถึงขั้นแบบเปลี่ยนชีวิตเราไปได้เลยเนาะ มีไพ่ Chariot นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎด้วยกันเองนะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะหลายท่านน่าจะเดินทางมาถึงจุดที่ต้องเลือกอะไรสักทางนึงหรือว่าวางแผนสักหน่อยนะว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์แต่ว่าเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ น่าจะมีคนเหนื่อยใจนะเหนื่อยจนไม่อยากจะพูดแล้วแล้วแต่เลยแล้วกันนั่งอยู่เฉยๆอะไรจะเอาไงก็ว่ามานะคะ เดี๋ยวดูซิว่าแนวโน้มเป็นยังไงเอ่ย10 เหรียญ Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลนะคะ Queen ถือไม้เท้า Death บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะ3ถ้วยหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกๆในใจน่าจะยังอยากกลับมาคืนดีกันอยู่นะแล้วก็ยังอยากจะต่อสู้อยู่นะคะกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในตอนนี้ ไพ่ที่หลุดออกมาเองก็คือไพ่ The Lovers นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง passion ความรู้สึกในเชิงชู้สาวยังมีซึ่งกันและกันอยู่เนาะ แต่ว่าบางทีพอมีแรงปรารถนาที่มากเกินไปมันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอย่างที่ผมบอกแหละหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกเหมือนมันต้องตัดสินใจไหมต้องเลือกไหมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหม แต่อีกคนนึงอาจจะรู้สึกเหมือนอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะแบบ อาจจะมีการบอกก็ได้นะคะว่ามันควรต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้หรืออาจจะเคยบอกว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แต่บอกนานแล้วอ่ะแล้วมันก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นสักทีคนนึงก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะไม่รู้เป็นคุณหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีความผูกพันอยู่นะคะเป็นไพ่10เหรียญเป็นไพ่4ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันยังมีความผูกพันยังมีความมั่นคงยังมีความคาดหวังให้มันมีความแข็งแรงกว่านี้อยู่นะบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวแต่งงานกันแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วผมมองว่า เสาบ้านมันก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่าแค่พื้นที่ในบ้านมันไม่น่าอยู่เท่าที่ควรจะเป็น อาจจะด้วยปัญหาที่สะสมมานานแล้วก็ได้เนาะ เก็บบ้านเก็บช่องบ้างนะคะ บางทีบ้านรกก็ส่งผลกับความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะ ตามโหราศาสตร์จีนเราจะไม่แนะนำให้ซื้อของเยอะเกินไปแบบมากองในบ้านนะคะ ควรจะจัดบ้านให้เรียบร้อย เพราะว่าพอบ้านโล่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเงินก็เข้าดีความรักก็ราบรื่นนะคะ เอาไว้ค่อยอัปเดตแล้วกันโหราศาสตร์จีนมาต่อที่โหราศาสตร์ตะวันตกก่อนเนาะ มี justice นะคะ บางท่านอาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วล่ะค่ะกับความสัมพันธ์ว่ามันควรจะต้องเอายังไงต่อไปนั่นแหละอย่างที่บอกเป็นการใช้เหตุผลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์นะคะ ใครบางคนถ้าใช้อารมณ์ในช่วงนี้อีกคนไม่อยู่นะ อีกคนจะไม่คุย อีกคนนึงจะหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลยนะคะ เป็นไพ่เดทเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอ่ะ คืออยากจะเปลี่ยน คือหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยากจะเปลี่ยนเพราะสถานการณ์มันอาจจะยากลำบากมานานแล้วเนาะ จริงๆบอกว่าหลายๆความสัมพันธ์มาถึงจุดที่มันต้องเปลี่ยนได้แล้วล่ะค่ะ มันควรจะจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็แล้วแต่หรือว่าเริ่มอะไรก็แล้วแต่มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะอย่างที่บอกแหละว่าจักรวาลไม่ได้บีบคั้นพวกคุณแล้ว แต่ว่ามันด้วยสถานการณ์ต่างๆ ที่เรากับเขาเป็นอยู่หรือเปล่า ด้วยความรู้สึกหรือเปล่าที่มันกำลังบีบคั้นอยู่เนาะ บางทีการคุยกันดีๆ หรือการหันหน้ามาจูนกันอาจจะยังพอช่วยได้อยู่ก็ได้นะคะสำหรับบางเคสนะคะ แต่บางเคสที่มองว่ามันน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วก็ปล่อยวางไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการอ่านโดยรวมมันไม่สามารถจะบ่งบอกถึงทุกๆความสัมพันธ์ของทุกๆคนที่เข้ามาดูได้อยู่แล้วนะไพ่ใต้สองเป็นไพ่ trust นะคะ หลายท่านยังมีความเชื่อมั่น แล้วก็ยังมีความศรัทธาในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ ในความรักของคุณอยู่เนาะจริง ๆ ก็ดีค่ะ จงเชื่อมั่นว่าเราสมควรจะได้เจอรักแท้นะคะ เราเกิดมาเพื่อรักแท้ เราเกิดมาเพื่อความรักที่ดี ถ้าตอนนี้ความรักของเรามัน toxic แยกให้ออกค่ะ ว่ามัน toxic เพราะตัวเรา toxic เพราะตัวเขา หรือว่า toxic เพราะว่าเราและเขายังไม่ได้ดึงดูดกันมากพอนะคะ บางทีถ้าเราจับคู่ผิด ชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ รู้ไหม บางทีอาจจะเสียเวลาไปเลย โดยที่เราเองก็ไม่รู้นะคะ บางคนที่ดูเหมือนจะใช่ แต่สุดท้ายแล้วเขาแค่เป็นคนที่เกือบใช่เท่านั้นเองนึกออกไหม แรงดึงดูดนะคะ ลองดูซิมันยังมีแรงดึงดูดระหว่างเรากับเขาอยู่ไหม แต่ว่าระมัดระวังสัญญาณเตือนหน่อยนะในช่วงนี้นะคะ อะไรที่มันเตือนขึ้นมาก็ดูนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นระแวงจนจิตตกขนาดนั้นก็ค่อยๆมันเป็นไป บางท่านที่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังไม่ต้องบอกกับตัวเองว่าฉันจะมีนะคะ คืออย่างที่ผมบอกแหละปัญหามันก็เหมือนเสียงเคาะเรียกเราอยู่หน้าบ้านอะถ้าเราไม่เปิดประตูไปรับมัน มันก็อาจจะผ่านไปเลยก็ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นพยายามอย่าไปขุดคุ้ยหาปัญหาเพิ่มแล้วกันเนาะถ้ายังไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาก็ไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นอะไรมากนะคะ ก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะแต่ถ้ามันมีสัญญาณอะไรมาก็อาจจะต้องเช็คสักนิดนึงนะคะ Let's go control issue บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องปล่อยโชคชะตาเขาจัดการไปนะ ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ควบคุมไม่ได้ก็ ทำในสิ่งที่เราทำได้ค่ะ สิ่งที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยไปเนาะ มีไพ่ New Love เข้ามาด้วยนะคะ อย่างที่บอกแหละ บางสิ่งบางอย่างมาเดินทางมาถึงจุดที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว บางท่านอาจจะสมควรที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเส้นทางของเราได้แล้วก็ได้ บางทีการที่เราเลือกเส้นทางใหม่ อาจจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเราได้ง่ายกว่าเส้นทางเก่าก็ได้นะ แต่บางท่านถ้าคิดว่าเส้นทางนี้มันคือเส้นทางที่เราแน่ใจแล้วว่ายังไงเราก็จะไปอ่ะ บางทีการทำให้ความสัมพันธ์ที่มันเก่ามากๆกลับมาสดชื่นอีกครั้ง เหมือนรักกันใหม่อีกครั้งในวันแรกเริ่มที่รู้จักกันเนี่ยอาจจะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะ Chemistry ลองเช็คดูนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ยังเข้ากันได้ดีอยู่หรือเปล่า การเข้ากันได้ดีเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าเรากับเขามาเจอกันแล้วมันต้องเข้ากันได้เลยนะ ทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ การใส่ส่วนผสมให้พอดีกัน การใช้อุณหภูมิ การคน เพื่อให้ทุกๆอย่างมันเข้ากันนะมันก็ต้องอาศัยความอดทนทั้งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำได้ก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยไปนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วเนาะ คลิปราศีอื่นๆหวานทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทำครบทั้ง 12 ราศีแล้วสำหรับเดือนพฤษภาคมปี 2567 สามารถไปหาดูได้แล้วก็มีคลิปรายธาตุด้วยของเดือนพฤษภาคมด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้หวานน่าจะอัดคลิปของเดือนมิถุนายนเลย อาจจะทำรายธาตุก่อน หรืออาจจะอัปเดตของดาวพฤหัสที่กำลังจะโยกย้ายก่อนเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวพฤหัสกำลังจะโยกย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าส่งผลกระทบกับพวกคุณยังไงบ้างชาวราศีกรกฎ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ จะแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ไทยย้ายแล้วเมื่อ 30 เมษายนที่ผ่านมานะคะ แต่เป็นการย้ายจากราศีเมษเข้าสู่พฤษภแต่ว่าโหราศาสตร์ตะวันตกของเราอยู่ในพฤษภมาเป็นปีแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เขาจะต้องย้ายบ้านไปอยู่ราศีเมถุนแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะว่าคุณจะได้รับอิทธิพลอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย